มดเป็นแมลงชนิดหนึ่งที่เราพบได้ทั่วโลก มีความหลากหลายทางด้านพฤติกรรมสูง แล้วเคยสงสัยกันไหมคะ ว่ามดมีความเป็นมาอย่างไร หรือเกิดได้อย่างไร ทำไมถึงมีคำกล่าวที่ว่า มดครอบครองพื้นที่ส่วนใหญ่ของพื้นดิน แล้วมดแต่ละชนิดมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง คลิปวิดีโอสารคดีนี้จึงจัดทำ เก้า เรื่องที่น่ารู้เกี่ยวกับมดมาให้รับชมกันค่ะ
อย่างที่กล่าวไปว่า เราสามารถพบมดได้ทุกที่บนโลก ตั้งแต่เขตร้อนไปจนถึงใกล้เขตขั้วโลก โดยมดถูกจัดให้อยู่ในไฟลัมอาร์โทรโพดา เป็นแมลงสังคมที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม เช่นเดียวกับแมลงในกลุ่มผึ้ง แต่มีพฤติกรรมความเป็นอยู่แตกต่างจากแมลงอื่นๆ โดยทั่วโลกเราจะพบมดจำแนกชนิดกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ชนิด ส่วนในประเทศไทย คณะวนศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายงานว่าพบมดแล้วทั้งหมด เก้า วงย่อย แปดสิบหก สกุล และ ห้าร้อยสิบสอง ชนิด ซึ่งยกตัวอย่างได้เช่น ชนิดที่หนึ่ง มดคันไฟ มดคันไฟตัวมันจะมีสีเหลืองแดง มีขนที่หัวและตัว มีเหล็กในภายในลำตัว และลำตัวจะมีความยาวประมาณ เจ็ดถึงแปด มิลลิเมตร มดคันไฟจะทำรังด้วยดินทราย โดยสร้างเป็นเนินดินเล็กๆขึ้นมา ซึ่งรังของมันจะมีทางเข้าและออกได้หลายรู อาหารที่พวกมันชอบคืออาหารที่มีโปรตีนที่สูง เช่น แมลงและสัตว์เล็กๆ รวมทั้งเศษอาหารที่คนทิ้งไว้ มดคันไฟจะทำอันตรายต่อคนได้ทั้งการกัดและการใช้เหล็กในในการต่อย ผู้ถูกต่อยจะรู้สึกเจ็บแสบ คล้ายถูกไฟลวก จึงเรียกมดชนิดนี้ว่ามดคันไฟนั่นเอง ชนิดที่สอง มดละเอียด มดละเอียดจะมีสีเหลืองจนถึงสีน้ำตาลอ่อน หรือสีแดงสว่างใส ส่วนท้องจะมีสีเข้มเกือบดำ ลำตัวจะมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้าถึงสอง มิลลิเมตร มดละเอียดจะมีรังหลักและรังย่อย พวกมันจะทำรังใกล้แหล่งอาหาร พบได้ตามบ้านที่อยู่อาศัย โดยรังย่อยจะซ่อนอยู่ตามรอยแตกของผนัง ช่องว่างตามกำแพง กล่องสวิตช์ไฟ ซึ่งมดละเอียดจะกินอาหารได้หลายชนิด ทั้งน้ำตาลและโปรตีน เมื่อถูกรบกวนจะป้องกันด้วยการกัด ซึ่งผู้ถูกกัดจะรู้สึกเจ็บและคันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ชนิดที่สาม มดเหม็น มดเหม็นจะมีสีแดงสนิมปนสีน้ำตาลเข้ม ส่วนท้องจะมีสีใส ลำตัวมีความยาวประมาณ สองจุดห้าถึงสามจุดห้า มิลลิเมตร พวกมันจะทำรังอยู่ในดิน พบตามบ้านเรือนที่อยู่อาศัย อาหารที่พวกมันชอบคือของหวาน เมื่อมากินอาหารแล้วจะปล่อยสิ่งขับถ่ายไว้ ทำให้อาหารมีรสชาติเปลี่ยนไป มดเหม็นจะเคลื่อนไหวรวดเร็ว เมื่อถูกรบกวนจะป้องกันด้วยการกัด ผู้ถูกกัดจะรู้สึกเจ็บและคันเพียงเล็กน้อย ชนิดที่สี่ มดดำ มดดำจะมีสีน้ำตาลเข้ม บางส่วนจะมีสีดำ มีขนสีน้ำตาลเหลืองปกคลุมอยู่ทั่วไป ลำตัวมีความยาวประมาณ สองจุดสามถึงสาม มิลลิเมตร พบเห็นได้ทั่วไปทั้งในที่อยู่อาศัย และภายนอกอาคารบ้านเรือน เป็นมดที่เคลื่อนที่ได้เร็วมาก โดยไม่ติดตามฟีโรโมนของมดตัวอื่นๆ พวกมันจะทำรังตามรอยแตกของต้นไม้ หรือในดินใต้วัสดุต่างๆ มดดำชอบกินน้ำหวานเป็นอย่างมาก มันจะไม่ทำอันตรายต่อคน แม้จะถูกรบกวนก็ตาม ชนิดที่ห้า มดง่าม มดง่ามจะมีสีน้ำตาลเข้ม และมีกรามใหญ่สำหรับกระเทาะเปลือกของเมล็ด หรือโครงกระดูกภายนอกแมลงที่เป็นเหยื่อ พวกมันจะทำรังอยู่ในดินร่วน และในที่ร่มชื้น ถ้าเรามองผิวดิน จะเห็นเป็นรูเล็กๆ และมีดินร่วนกองอยู่รอบๆขอบรูของทางเข้าออก มดง่ามจะกินแมลงและเนื้อสัตว์เป็นอาหาร พวกมันจะทำอันตรายต่อคนโดยการกัด โดยอาการจะคล้ายคลึงกับอาการของคนที่ถูกมดคันไฟต่อยมา ชนิดที่หก มดแดง มดแดงจะมีสีแดงสนิม ส่วนหัวและส่วนอกจะมีขนสั้นๆสีขาว พวกมันทำรังบนต้นไม้ใหญ่ เช่น ต้นมะม่วง ต้นชมพู่ โดยจะใช้ใบไม้ประกอบกันเป็นรัง และตัวอ่อนจะปล่อยสารเหนียวออกมา เชื่อมใบไม้ให้ติดกัน เมื่อมดแดงพบเหยื่อ จะทำร้ายเหยื่อโดยการกัด และฉีดสารพิษออกมาทางปลายท้อง เมื่อเหยื่อได้รับบาดเจ็บ จะช่วยกันลากเหยื่อกลับรัง ถ้ามดแดงถูกรบกวน จะทำอันตรายโดยการกัด เมื่อถูกกัด จะรู้สึกเจ็บปวดมาก ต่อมาก็จะเกิดอาการบวมและคันบริเวณที่ถูกกัด ชนิดที่เจ็ด มดตะนอย มดตะนอยจะมีสีดำปนน้ำตาลเหลือง มีขนกระจายบางๆ ทำรังอยู่ในต้นไม้ใหญ่ที่ตายแล้ว เช่น ต้นก้ามปู ทำให้ต้นไม้เป็นโพรงอยู่ภายใน พวกมันจะหากินบนต้นไม้ และพื้นดินบริเวณใกล้เคียง เป็นพวกกินเนื้อเป็นอาหาร ถ้ามดตะนอยถูกรบกวน จะต่อยโดยใช้เหล็กใน เมื่อถูกต่อย จะมีอาการปวดคล้ายถูกผึ้งต่อย เหล็กในจะทำให้เกิดอาการเจ็บปวดและอาการบวม ต่อมาก็จะคันมากในบริเวณนั้น ชนิดที่แปด มดช่างไม้ มดช่างไม้จะมีสีดำ พวกมันจะสร้างรังและทางเดินอาหารโดยการเจาะโพรงไม้ พบทั้งในไม้ชื้นและไม้แห้ง แต่พวกมันจะชอบไม้ชื้นมากกว่า แหล่งอาหารของมดช่างไม้ คือน้ำหวานจากดอกไม้ สารคัดหลั่งจากพืช น้ำผลไม้ และซากแมลง แต่พวกมันจะไม่กินไม้ พวกมันไม่ค่อยออกมาสัมผัสกับผู้คน ถ้าพบมนุษย์จะพยายามหนี ซึ่งไม่ค่อยพบมดชนิดนี้กัดหรือต่อยมนุษย์ แต่พวกมันอาจก่อให้เกิดความเสียหายของทรัพย์สินที่มีส่วนประกอบของไม้ได้ ชนิดที่เก้า มดน้ำผึ้ง มดน้ำผึ้งมีสีน้ำตาลเข้ม เป็นมดงานสายพันธุ์ที่มีขนาดใหญ่ มีพฤติกรรมการทำรังหลากหลายรูปแบบ โดยทั่วไปแล้วจะพบได้ในสภาพแวดล้อมที่แห้งแล้ง หรือกึ่งแห้งแล้ง อาหารที่พวกมันกินคือพืช สัตว์ ผลไม้ และเศษขยะจากครัวเรือน มดน้ำผึ้งถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่รุกรานถิ่นฐานของสัตว์อื่นๆได้ร้ายแรงที่สุดในโลก พวกมันมักจะล่าเหยื่อโดยการพ่นกรดออกมา ทำให้มดหรือปูน้ำจืดบางชนิดสูญพันธุ์ไป ชนิดที่สิบ มดกระสุน มดกระสุนจะมีสีดำอมแดง มีขากรรไกรล่างขนาดใหญ่ และเหล็กในที่มองเห็นได้ พวกมันจะสร้างรังที่โคนต้นไม้ เพื่อให้สามารถหาอาหารในยอดต้นไม้ได้ มดกระสุนกินน้ำหวานและสัตว์ขาป้องขนาดเล็กเป็นอาหาร เหยื่อชนิดหนึ่งของพวกมันคือผีเสื้อปีกแก้ว และในมดกระสุนมีพิษที่เรียกว่าโพเนล่าท็อกซิน ซึ่งมีฤทธิ์ทำให้กล้ามเนื้อของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมหดตัวเป็นเวลานาน และบล็อกระบบประสาท จึงทำให้มดกระสุนเป็นแมลงที่ต่อยเจ็บมาก และนี่คือตัวอย่างชนิดของมด ต่อจากนี้เราจะมารับชม เก้าเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับมด ข้อที่หนึ่ง มด มีการแบ่งวรรณะในสังคมของมดอย่างชัดเจน อย่างที่กล่าวไปข้างต้น ว่ามดเป็นแมลงสังคมที่อาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่ม แต่ในสังคมของมดนั้น มีการแบ่งวรรณะกันอย่างชัดเจน โดยจะแบ่งเป็น หนึ่ง วรรณะสืบพันธุ์ เป็นวรรณะของมดเพศผู้ และราชินีเพศเมีย มีหน้าที่สืบพันธุ์ให้แก่เหล่ามด และวรรณะที่สอง คือวรรณะมดงาน เป็นมดเพศเมียที่เป็นหมัน ทำหน้าที่หาอาหาร สร้างและซ่อมแซมรัง ปกป้องรังจากศัตรู ดูแลตัวอ่อน และทำงานอื่นๆทั่วไป ซึ่งวรรณะมดงานนี้เป็นวรรณะที่พบได้มากที่สุดในสังคมของมดนั่นเอง ข้อที่สอง มด เป็นช่างก่อสร้าง มดนั้นเป็นช่างก่อสร้างโดยธรรมชาติ มันสามารถทำได้หลายหน้าที่ ทั้งขุดเจาะ ขนย้าย ตัดชิ้นส่วน ปรับพื้นผิวของดิน เพื่อให้เหมาะแก่การสร้างอาณาจักรของมด โดยมันจะใช้ขากรรไกร ขา และหนวดในการแต่งดินหรือทรายให้เป็นก้อนกลมเล็กคล้ายลูกบอล แล้วจะค่อยๆลำเลียงขึ้นไปยังพื้นผิวของดิน สร้างเป็นเนินรังมดขึ้นมา ข้อที่สาม มดเป็นนักยกน้ำหนักจอมพลัง นี่คือสิ่งที่คุณได้ยินและคงเชื่อได้ยากว่าสัตว์ที่ตัวเล็กจิ๋วอย่างมดนั้น จะสามารถเป็นนักยกน้ำหนักจอมพลังได้อย่างไร แต่ถ้าคุณได้ศึกษาเกี่ยวกับมด คุณจะรู้ได้ว่าสัตว์ที่ตัวเล็กจิ๋วอย่างมดนั้น สามารถยกของที่มีน้ำหนักมากกว่าน้ำหนักของตัวมันเองได้ถึง ห้าสิบ เท่า เนื่องจากตัวของมันนั้นมีพื้นที่หน้าตัดที่มาก จึงสามารถยกของที่มีน้ำหนักมากได้นั่นเอง ข้อที่สี่ มด เป็นแมลงที่ต่อยเจ็บที่สุดในโลก คุณคงเคยได้ยินประโยคที่ว่า เจ็บนิดเดียวเหมือนมดกัด ซึ่งประโยคนี้ไม่สามารถใช้ได้กับมดกระสุน เพราะมดกระสุนเป็นแมลงที่ต่อยเจ็บที่สุดในโลก ความสามารถในการต่อยของมันจะทำให้เรารู้สึกเจ็บเหมือนกับถูกกระสุนปืนยิง ความเจ็บปวดนี้จะทำให้เราทนทุกข์ทรมานอยู่ราวๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยทีเดียว ข้อที่ห้า มด เป็นตู้เย็นเก็บอาหาร อย่างที่กล่าวไปว่ามดทั่วโลกมีหลายชนิด แต่จะมีมดอยู่ชนิดหนึ่งที่จัดเก็บอาหารไว้ในตัวของมันเอง ซึ่งก็คือ Honey Ant หรือมดน้ำผึ้ง ซึ่งมดน้ำผึ้งนั้นจะจัดเก็บอาหารสำรองไว้ในท้องส่วนท้ายของตัวมด ในรูปของอาหารเหลวและน้ำ จนกระทั่งบริเวณนั้นขยายออกไปใหญ่เท่ากับเมล็ดถั่ว ข้อที่หก มด เป็นสัตว์ชอบจูบ อย่างที่เราเห็นกันบ่อยๆว่ามดชอบจูบ แต่ความจริงแล้วอากัปกิริยาที่มดแสดงออกมาคล้ายจูบนั้น เป็นการสื่อสารกันด้วยหนวดของมด เมื่อมีมดตัวหนึ่งหิว ก็จะเอาหนวดไปเคาะที่แก้มของมดงานที่ออกหาอาหาร มดงานก็จะแบ่งอาหารที่เก็บไว้ในกระเพาะหน้าออกมาแบ่งให้ ส่วนในกระเพาะหลังก็จะเก็บอาหารไว้กินเอง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราเห็นว่ามดชอบจูบกันบ่อยๆ ข้อที่เจ็ด มด เป็นนักเดินทางไกล สำหรับมดงานที่ทำหน้าที่ในการหาอาหาร พวกมันจะสามารถเดินทางออกจากรังได้ถึง สองร้อย เมตร และสามารถหาทางกลับรังได้โดยใช้ฟีโรโมนที่ตัวอื่นปล่อยไว้ ซึ่งฟีโรโมนคือฮอร์โมนที่อยู่ในมด เป็นสารเคมีที่ใช้ในการติดต่อสื่อสาร และบอกทางให้แก่กันของมด ทำให้มดสามารถเดินทางได้ในระยะไกล จึงไม่น่าแปลกใจที่เราจะมักเห็นกองทัพมดยาวเหยียดแถมเป็นระเบียบเสียด้วย ข้อที่แปด มด ใช้ดวงอาทิตย์และความจำในการนำทาง นักวิทยาศาสตร์พบว่า มดสามารถเดินตามเส้นทางของเข็มทิศได้ ไม่ว่าจะหันหน้าไปด้านไหนก็ตาม โดยการทดลองของดอกเตอร์แอนโทนี ไวสตาร์จากมหาวิทยาลัยเอดินบะระ และสถาบัน ซี เอ็น อาร์ เอส ในกรุงปารีส ชี้ว่ามดสามารถรักษาเส้นทางได้ โดยใช้ตำแหน่งของดวงอาทิตย์ ร่วมกับข้อมูลจากสิ่งที่มันมองเห็นรอบๆตัว ซึ่งหมายความว่ามดสามารถแยกข้อมูลเกี่ยวกับทิศ สามารถรักษาทิศทางเดิน เช่น การมุ่งหน้าไปทางทิศเหนือ อย่างเป็นอิสระและแยกจากการจัดวางตำแหน่งของร่างกายได้ โดยความสามารถในการนำทางนี้ เป็นคุณลักษณะที่ทำให้มดโดดเด่นจากแมลงชนิดอื่น สุดท้าย ข้อที่ เก้า มดแก้การท้องร่วงได้ ย้อนกลับไปในสมัยก่อน คนไทยมักจะนำมดแดงมาใช้เป็นสมุนไพรแก้ท้องร่วง ด้วยการนำเนื้อไก่พื้นบ้าน แหย่เข้าไปในรังของมดแดง เมื่อมดแดงกัดเนื้อไก่ได้ปริมาณมากแล้ว ก็จะดึงออกมา แล้วใช้มือขยำ จากนั้นนำไปย่างไฟให้สุก กินขณะที่ยังร้อน ใช้แก้อาการท้องร่วงได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว และทั้งหมดนี้คือ เก้า เรื่องน่ารู้ที่ใครหลายคนอาจไม่เคยรู้เกี่ยวกับมด สัตว์ตัวเล็กจิ๋วที่พลังไม่จิ๋วอย่างตัว ดังประโยคที่ว่า จิ๋วแต่แจ๋ว